อาหารที่แฟรงค์ชอบนะฮะอย่างแรกคือไก่ทอดชงมันครับผม
เห็นว่าไก่ทอดชูมันนี่คือเด็กไทยต้องกินทุกคน
ทุกคนฮะตอนนี้ลามไปถึง LAZicon แล้วด้วย
ไปหมดแล้วเนาะ
ทุกคนก็คือรู้จักชงมันแล้วทุกคนก็ไปกิน
แทบจะเป็นเจ้าของร้านไปแล้วตอนนี้
หุ้นส่วน
<laughs> หุ้นส่วนร้านไปแล้ว
มีรสชาติอะไรยังไง
Garlic soy sauce ครับผม
ก็ที่หนึ่งนั่นแหละ
ที่หนึ่ง
มันคือ signature ของเขาเลยอร่อยจริง
จริงจริงจริง ทุกคนก็คือเอาจริงๆตั้งแต่เราเป็นเด็ก train นะเราก็ชอบแอบไปตอนกลางคืนนะแต่เขาเออาไม่รู้เลย
<laughs> กินกันอ้วน
<laughs> เราแบบ
หน้าบานเลย
ช่วงที่เขาแบบว่า train ห้ามแบบห้ามอะไรนะห้ามอ้วน
จะมีแบบชั่งน้ำหนักทุกวันอย่างเงี้ย
ชั่งน้ำหนัก พอน้ำหนักลดแล้วเราก็แอบไปกิน
กินไก่
อ่ะเมนูที่สอง
<laughs> เมนูที่สองพวกอาหารญี่ปุ่นเลยฮะแซลมอนครับผมเป็นซาซิมิเลยใช่เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเนี่ย
อืม
healthy
healthy healthy
รู้สึกว่ากินเราไม่อ้วนอะไรอย่างงี้
กินแล้วดูหล่อเท่อะ
อ่า
มีสไตล์
ต้องเรากินเผ็ดแบบที่
โอ้ยผมไม่กินวาซาบิเลยครับเพราะผมเป็นคนไม่กินเผ็ดใช่ฮะ
อ๋อ
เมนูที่สาม
เมนูที่สามใช่ไหมครับโจรสลัดครับผม
นะ
ก็คือเป็นพวกอาหารคลีนนั่นแหละเป็นแบบอกไก่เป็นปลาแซลมอนแบบว่าเป็นแบบสลัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นช่วงที่เราใช้ชีวิตในการลดน้ำหนักแล้วก็
อืม
ฟิตเนสเยอะเรารู้สึกว่านี่แหละตอบโจทย์ที่สุดแล้วเราสามารถกลับเป็นต่อตอนนั้นจำได้เลยว่าสั่งกินทุกวันเป็นเดือน
เราทำเองหรือว่า
อ๋อก็เป็นของทางร้านเลยใช่ฮะแล้วก็สั่งมาเป็นเซตเลยกินพร้อมกินเพราะว่าตอนนั้นเราแบบมีเวลาพักแบบแป๊บเดียวเนาะครึ่งแบบครึ่งชั่วโมงเราก็แบบอ่ะ
อืม
AR ก็จะรู้แล้วว่าแบบต้องสั่งเมนูไหนมาอะไรอย่างงี้ใช่ฮะ
เมนูต่อไป
ข้าวแกงครับผมบรรดาข้าวแกงต่างๆไข่พะโล้ไข่ลูกเขยก็คือบ่อยมากอยู่กับเป็นต่อในวันบางวันที่เราแบบเป็นวันพักอาหารคลีนนะฮะเราก็จะสั่งเป็นอาหารเป็นข้าวเป็นกับข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยมาที่ห้องอุ้ยไม่เบื่อเลยนี่ว่าไข่พะโล้ใช่ฮะไข่พะโล้กินบ่อยมากเป็นแบบคิดอะไรไม่ออกก็สามารถสั่งได้กับอย่างหนึ่งก็คือไข่ยัดไส้ฮะสั่งบ่อยแล้วเป็นต่อก็จะรู้ว่าอ่ะสั่งมาใช่ครับผมอันดับสุดท้าย โจ๊กครับผม
เออกลับมาคลาสสิก
กลับมาคลาสสิกสุดก็คือโจ๊กเพราะว่าโจ๊กเนี่ยจะเป็นอาหารเป็นเมนูแรกที่เราไม่มีอะไรในหัวแล้วก็คุยกับหันไปเจอเป็นต่อวันนี้กินโจ๊กนะเพราะคือแฟรงก์กับเป็นต่อเราจะกินอาหารเหมือนกันเพราะเราเป็น
คลาสสิก
roommate ก็คือจะสลับแฟรงก์ก็จะสั่งให้น้องตอนเช้าแฟรงก์ก็เป็นคนสมมุติอาหารเช้าต้องกิน7 โมงแฟรงก์ก็จะสั่งไว้แล้วสั่งรอตอนตี 4ของแก๊ปอะไรเงี้ยสั่งรอไว้แล้วแล้วก็จะเป็นเมนูที่แบบโอเควันนี้ไม่รู้จะกินอะไรกินโจ๊กแล้วกันกินโจ๊ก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 ทุกวันเลยฮะ
อืม
ตอนเช้าใช่ครับ
แล้วโจ๊กต้องกินกับอะไร
โจ๊กกินกับอะไรดีคะชิต้า
โจ๊กก็ต้องกินกับไข่อย่างนี้แหละฮะจะตอบยังไงดีโจ๊กกินกับ <laughs> โจ๊กกินกับไข่ <laughs> ใส่ไข่
ปาท่องโก๋
อ๋อ
เออกินปาท่องโก๋ครับผม
ของผมอันดับหนึ่งที่ของคาวนะครับที่ผมชอบก็คือซาชิมิเหมือนที่แฟรงค์นะแต่ผมให้อันดับหนึ่งเลยผมเกิดมาพร้อมกับซาชิมิมากๆพ่อแม่ชอบยัดปากผมแล้วตอนแรกผมอะไม่ชอบ
เออ เออ
แต่พอโตมากลับชอบเหมือนกับตอนเด็กๆเราคิดว่ามันเหมือนแบบแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบคาวๆไม่อร่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนโตมามันรู้สึกอูมามิโอมากาเสะโคเรวะนานิโมะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบดูแบบ
อ่า
เท่เลยกินแล้วเท่เลย
อ่า อ่า
กินกินต้ากินต้าเป็นคนกินง่ายนะจริงๆก็กินมา
ถ้าเป็นคนกินเผ็ดเลย
กินกินเผ็ดคือชอบกินเผ็ดแต่ก็กินไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ
เออ
เป็นคนชอบแต่กินไม่ค่อยได้ เมนูที่2ก็คือส้มตำปูปลาร้าครับผม
อืมตัวจริง
ชอบมากๆชอบ
พริกต้องกี่เม็ดดี
เออก็อย่างที่บอกชอบกินเผ็ดแต่กินไม่ค่อยได้ก็คง2เม็ดอะนี่คือสุดๆแล้ว
อืม
2เม็ดก็คือแบบน้ำหูน้ำตาไหลนะครับร้องไห้ซึ้งตลอดเวลาแล้วอย่างที่
สาม
3น่าจะเป็นไก่ทอดเหมือนกันแต่
อืม
ขอเป็นไก่ทอดเกาหลีเลยคือเนี่ยร้านอะไรก็ได้ครับก็ได้หมดเลยรสก็เนี่ยแหละแบบ
อืม
onion sauce พวกแบบ
onion
honey lemon อะไรอย่างเงี้ยซอสแบบอะไรอะก็ garlic อะไรอย่างเงี้ยผมชอบหมดเลย
จบวันนี้ก็ต้องไปกินกันแล้วนะฮะ
พูดปุ๊บหิวแล้วไปเลยครับอย่างที่4ก็ขอเป็นพวกยำกลับไปเป็นพวกยำนะผมชอบยำมาม่ายำวุ้นเส้น
หิวแล้ว อื ม อืม
ยำถั่วพูยำ ไชโยโหย่วหิ้วอะไรชอบหมดเลยยำผลไม้อะไรเงี้ยได้หมดเลยครับพูดอาหารพูดจริงๆคือชอบอาหารไทยถ้าพูดถึงแบบไม่ใช่ซาชิมิแค่อย่างเดียวนะคือญี่ปุ่นอะผมก็ซาชิมิแต่ถ้าเกิดนอกนั้นอะชอบเป็นอาหารไทยหมดเลยอย่างที่5ที่ผมกำลังจะพูดก็คือลาบก้อยผมชอบมาก
อ่า อ่า อืม อืม
เหมือนทุกคนบอกว่ากินยากแต่สำหรับผมคือมันโอมามิโอมากาเสะโคเรวะนานิโมะมากๆ
ร้านนี้ได้ไหมราชเทวี
ราชเทวีเออใช่อร่อยมากมันมีร้านแถวแถวราชเทวีคืออร่อยมากๆครับ
อ่า เออ อร่อยมากร้านประจำร้านประจำ
ใช่
ของแฟรงค์นะปิงซูอย่างแน่นอนครับผมเป็นเมนูโปรดเลยของเรา roommate ก็คือแฟรงค์กับเป็นต่อเป็นแบบคือแฟรงค์กับเป็นต่อจะกินอะไรคล้ายๆกันมากเวลาไปก็จะไปเป็นแพ็คคู่กันตลอดอย่างแบบอาหารหวานก็จะไปกินด้วยกันคือบิงซูที่เป็นแบบประจำเลยย่านอโศก
อื
อ่าไปด้วยกันพลาดไม่ได้ฮะแล้วก็นอกจากซื้อให้ตัวเองกินแล้วก็ซื้อฝากคนอื่นด้วยฮะ
ม บิงซูผลไม้อะไรอย่างงี้เปล่าที่พี่ชอบเออน่าผล
อ่าใช
แล้ว
่
ไม้เนาะ
มีหน้าที่ชอบที่สุด
อ๋อมะม่วงครับผม
<chuckles> เกาหลีแท้ต้องกินมะม่วงนะ
<laughs> มะม่วงครับผม <laughs> แล้วชีต้าล่ะฮะ
เกาหลีแท้เลยมะม่วงเลย ของผมไอศกรีมนะครับทุกประเภทเลยอะเป็นไอศกรีมแบบ
เออ
homemade อะไรอย่างเงี้ยถ้าเจาะลึกเข้าไปพวกนมไอศกรีมโยเกิร์ตไอศกรีมนมอะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากแบบก็ของญี่ปุ่นเนี่ย100%เนี่ยออร์แกนิกชอบมาก
อา อา จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ชีต้าชอบมากคืออาหารของคนอื่นครับ ที่ไม่ใช่ของตัวเองอะครับชีต้าชอบมากที่แบบไม่มีชื่อเขียนไว้แล้วก็วางอยู่ไม่รู้ของใคร
<laughs> พี่รู้จักคำว่าสายฟาร์มเปล่าผมต้องฟาร์มเพื่อ energy ของผม
ชีต้าก็ ชีต้าก็เดินไปแล้วก็กินเลยแล้วชีต้าจะกินอย่างเงี้ยบ่อยมากที่ไม่ใช่ของตัวเอง
อะไรเขาแบบเฮ้ยของหายไปไหนไปคนนี้แน่เลย
เป็นเรื่องปกติแล้วครับถ้าสมมุติไม่รู้ว่าใครใครเอาไปกินก็คือทุกคนก็แบบ
โบ้ยผมไว้ก่อนอะทุกคนอะ
ชีต้าชีต้าเอาไปกิน
บางทีผมไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้ไปยุ่งเลยแค่แบบว่าอันเนี้ยของใครมองๆอยู่มองๆอยู่สักพักหนึ่งเพื่อนก็บอกต้าแอบกินไปชิ้นหนึ่งอะ
อา เออ
ยังไม่ได้กินยัง
เวลา เห็นชีต้าชีต้าเขาจะเงียบบางทีเขาจะเงียบๆแล้วเขาก็จะหายไปมุมห้องแล้วเขาก็จะเดินแบบ ไปดูของใครแล้วเขาก็แบบกินแบบเงียบๆจนกว่าเจ้าของเขาจะเห็นอีกทีก็อ่ะชีต้าเหรอโอเคชีต้าชีต้าเอาไปกิน
เจ้าป่าครับใช้พลังงานเยอะจะต้องหาเหยื่อ
เด็ก LAZicon รู้ทุกคนครับผม
อ้าวเขารู้ทุกคนแล้วเหรอตอนนี้
รู้ทุกคนฮะ
อ้าว
การดูแลหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีต้ากินแล้วไม่อ้วนเลยไม่ต้องดูแลด้วยซ้ำจริง
ของต้าน่าจะเป็นเรื่องกรรมพันธุ์เป็นหลักครับคือปะป๊าต้าเป็นคนผอมมากๆเหมือนต้าเลยส่วนสูงน้ำหนัก
อืม
รูปร่างอะไรเหมือนต้าอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบกินทุกอย่างคือกินได้หมดเลยไม่ได้ไม่เรื่องมากเลยผักผลไม้ทุกชนิดอะไรเงี้ยกินได้หมดที่เป็นของกินนะครับเดี๋ยวทุกคนจะแบบไปกินของแปลกๆอะไรไม่ได้แปลกขนาดนั้น
ของตกพื้นคุณก็กินนะชีต้า
ใช่ของตกพื้นเป็นเคล็ดลับในการ ไม่ติดโควิดนะครับผมเพราะว่าเชื้อโรคอื่นมันไปปนเปื้อมากกว่า ครับผม
เป็นโรคอื่นมากกว่าโควิดนะ
ใช่ครับ <chuckles>
แฟรงค์เหรอครับแฟรงค์เอาจริงเป็นแล้วแต่ช่วงมากกว่าเราจะรู้ตัวว่าอ่ะตอนเนี้ยเรากินได้เยอะเพราะว่าเราใช้ร่างกายเยอะใช้การซ้อมเต้นเยอะเราก็จะกินเยอะ
มันเผาผลาญนะเผาผลาญ
เผาผลาญเยอะแต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้เต้นเลยเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคเราต้องงดและของทอดของอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบหยุดใช่ฮะ
ก็คือจะมีโภชนาการที่พี่วางไว้อยู่แล้ว
ใช่สมมุติตอนอย่างจบรายการมาเนี่ยเราก็รู้ตัวแล้วว่าเราไม่ได้ซ้อมเต้นเท่าเดิมไม่ได้ใช้ร่างกายเท่าเดิม
อืม
เราก็จะเริ่มแบบกินให้น้อยลงกินของให้มันคลีนขึ้นเพราะว่าถ้าตอนอยู่รายการก็ ไก่ทอด7 วันฮะ
อืม
<laughs> มีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้ช่วงนี้มันหอมนะแบบมันกินได้อีกอ่ะมันกินได้อีกเราเก็บกินไก่ทอดทุกวัน
กินได้อีกกินได้อีกกินได้อีก
จริงครับผม
ชาเดอร์กินได้อีก
แล้วถ้าอยากจะอ้อนให้แฟนคลับส่งของ
โอ้
โอ้โฮ
ส่งอะไร
เอาจริงๆแทบจะไม่ต้องอ้อนแล้วทุกคนเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเราชอบกินอะไร
จริงๆ
เราไม่ค่อยอ้อนให้ใครส่งมาให้แต่เราจะบอกทุกคนว่าอย่าลืมไปกินนะ ไปกินกันได้นะทุกคน
<laughs> บอกใบ้ไปแบบไปตำกันนะ location นี้
ใช่ แล้วแฟนคลับผมอ่ะเขาไปรวมตัวกันที่ร้านไก่ทอดนะทุน
<chuckles> แท็กพี่มา
จริงแท็กมาถ่าย
ถ่ายรูปแท็กมา
ทุกวันนี้คือเขาจะถ่ายรูปไก่ทอดเมนูร้านนั้นแล้วเขาก็จะแท็ก story ผมมาว่ามากินแล้วนะคะแล้วก็บางทีเขาก็นัดรวมตัวกันไปเจอกันที่ร้านเลยใช่ฮะ
<chuckles>
จริง เขาถึงผมจะให้ผมเป็น brand am อยู่แล้วฮะเขาแท็กไปหาร้านนั้นจนร้านนั้นเขาตอบ Twitter กลับมาว่าจะรับชื่อไว้พิจารณานะคะให้ <laughs>
ของต้ากินง่ายของต้าคืออะไรมาผมก็กินนะจะของอะไรแปลกๆผมก็กินวันหนึ่งเหมือนผมก็ใส่เหมือนบาตรพระอะครับกินๆๆๆรวมๆเข้าไปกินได้หมด